คิกออฟก่อนเกมวันที่ 20 มีนาคม 2568 วันนี้นะครับ สเต็ป 4 ทีเด็ดบอลรองวันนี้เราจัดมาให้อีก 4 คู่เหมือนเดิมครับ มาดูที่คู่แรกครับ อิหร่านพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เกมในกลุ่ม A อิหร่านเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยเจ้าบ้านอิหร่านมีผู้เล่นดาวเด่นและประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่วงการฟุตบอลเอเชียกำลังมุ่งมั่นครองเกมยึดตำแหน่งที่ดีสุดในกลุ่ม โดยพวกเขาต้องการชัยชนะในเกมนี้เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการผ่านเข้าสู่รอบฟุตบอลโลกครั้งหน้า ขณะที่อาหรับเอมิเรตส์ก็ไม่ได้มาเพียงแค่เติมเต็มในกลุ่มนี้ครับพวกเขามีทั้งความสามารถในเกมรุกและความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ UAE มีความสามารถในการสร้างความประหลาดใจและพลิกสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงได้เสมอครับทำให้เกมนี้ผมมองไปที่ UAE อาหรับเอมิเรตส์น่าเชียร์กว่าครับและคู่ต่อมาครับปารากวัยพบกับชิลี ผลงานเจอกัน 10 นัดชนะ 5 แพ้ 5 ด้วยกันทั้งคู่ครับวันนี้เจ้าถิ่นปารากวัยเป็นงานยากนิดหน่อยเพราะจะขาดกัปตันทีมอย่างกุสตาโว โดเมสและยังขาดผู้เล่นอย่างซานติอาโก อาซาเมเดียอีกด้วยส่วนฝั่งของชิลีสภาพความพร้อมดูดีกว่าเพราะจะได้ฟิลิเป้โลโยล่าแบ็คขวาพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมอีกครั้งครับวันนี้เปิดมาเจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกผมดูแล้ววันนี้แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองอย่างชิลีดีกว่าครับผมขอมองชิลีจะชนะ 2-1 ครับคู่ต่อมาครับเป็นทางด้านซาอุดิอาระเบียพบกับจีนเกมในกลุ่ม C ซาอุดิอาระเบียเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจีนโดยในเกมที่อาจส่งผลอย่างมากต่อเส้นทางสู่รอบต่อไปของทั้งสองทีมสถานการณ์ในกลุ่มของทั้งสองชาติสูสีกันอย่างมากครับโดยซาอุดิอาระเบียและจีนมีคะแนนเท่ากันแต่ถูกจัดอันดับแยกจากด้วยการผลต่างได้เสียของประตูทั้งคู่กำลังไล่ล่าพื้นที่ทั้งสองอันดับแรกของกลุ่มซึ่งเป็นโควต้าสำหรับการเข้าสู่รอบอัตโนมัติโดยปัจจุบันพวกเขาตามหลังออสเตรเลียอันดับที่ 2 ของกลุ่มเพียงแต้มเดียวเท่านั้นขณะที่การแข่งขันยังเหลืออีก4นัดให้ลงเล่นสำหรับจีนวันนี้ไปเยือนก็คงเป็นโอกาสสำคัญที่จะเก็บ 3 แต้มนอกบ้านและสร้างความได้เปรียบเพื่อแย่งตำแหน่ง top 2 ขอมองไปที่จีนชนะ 2-1 ครับและคู่สุดท้ายกาตาร์พบกับเกาหลีเหนือครับเกมในกลุ่ม A กาตาร์เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมเกาหลีเหนือโดยเจ้าบ้านกาตาร์ทีมแชมป์เอเชียล่าสุดหลังจากที่ได้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาความกระหายในการผ่านเข้าสู่รอบฟุตบอลโลกครั้งนี้ยิ่งเพิ่มขึ้นครับพวกเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ชัยชนะในเกมนี้ทางด้านเกาหลีเหนือพวกเขาจะนำเอาความแข็งแกร่งและความลึกลับมาใช้ในสนามในความพยายามที่จะทำเซอร์ไพรส์ในเกมนี้ครับการแข่งขันในกลุ่มนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามกาตาร์มีความแข็งแกร่งในหลายด้านก็จริงโดยเฉพาะในเรื่องของการเล่นในบ้านและฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นจากการเป็นแชมป์ของเอเชียการเล่นในบ้านและการสนับสนุนจากแฟนบอลจะช่วยให้กาตาร์คว้าชัยได้ในเกมนี้เพียงแต่อาจจะเจองานยากกว่าที่คิดเอาไว้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมขอมองไปที่เกาหลีเหนือจะเบียดเอาชนะไปได้ 2-1 ครับสเต็ป4ทีเด็ดบอลรองวันนี้จัดมาให้ครบ 4 ทีมแล้วนะครับวันนี้คิกออฟก่อนเกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ